นี่นี่มันมีอันนึงที่ผมไปเห็นมาแล้วเขาบอกว่ามันแบบแอคเท่ๆก็ตึงๆแล้วสำหรับอันนี้นะฮะใครที่แบบว่าชอบท่าไม้ตายที่ไม่ต้องแอคเยอะไม่ต้องทำอะไรเยอะก็ได้บอลมาอย่างง่ายได้นี่เลยผมเอามาให้ละสิบอันดับอันนี้สิบอันดับท่าไม้ตายแอคเท่ๆไม่ต้องท่าเยอะตึงๆอันนี้เนี่ยผมไม่ได้เอามาเพราะว่ามันโหดหรืออะไรนะผมเอามาแค่แบบมันแอคท่าน้อยแต่ว่าก็ได้บอลมาแบบง่ายๆหรืออาจจะแบบว่าเลี้ยงแบบนิดหน่อยพอไม่ต้องทำอะไรเยอะก็สามารถเอาชนะอีกฝ่ายได้อันนี้เนี่ยมีท่าไม้ตายไหนบ้างมีการใช้ท่าไม้ตายยังไงแล้วมันแบบไหนที่ตึงๆแอคเท่ๆไม่ต้องทำอะไรเยอะเดี๋ยวเราไปดูกันเลยดีกว่านะไป <laughs> Let's go ท่าไม้ตายที่สิบนะฮะก็คือท่าไม้ตาย Furniture House <laughs> ท่าไม้ตายที่เนี่ยมันจะเป็นท่าไม้ตายที่อยู่ในทีมของเทนมาสนะหรือว่าตัวดิฟฟี่ของเฟย์เนี่ยที่เฟย์เป็นคนเสกมาในท่าไม้ตายชุดนี้โดยการที่สามคนนี้จะยืนล้อมเป็นสามเหลี่ยมจากนั้นก็จะมีแสงสีม่วงดำเมี่ยมพุ่งออกมาลอยสู่ขึ้นท้องนภาแล้วก็จะมีบ้าผีสิงเนี่ยปรากฏออกมาพร้อมกับฟ้าผ่าใส่ตัวประกบทำให้ตัวประกบเนี่ยสลบไปเลยแต่ว่ามันสลบหรือเปล่าก็ไม่รู้นะเพราะว่าดูจากการใช้งานของท่าไม้ตายนี้เนี่ยแม่งไม่สามารถแย่งบอลใครได้เลยสักลูกหนึ่งไม่ว่าจะเป็นทั้งอัลฟาที่แม่งก็แย่งไม่ได้ทีมไอ้นั่นแม่งก็แย่งไม่ได้โดนชนเอาชนเอาแล้วก็เป็นอย่างตัวซูรุกิที่โผล่มาในตอนที่ในไปโลกของกษัตริย์อาเธอร์ก็แย่งไม่ได้เลยสักครั้งหนึ่งสำหรับอันนี้เนี่ยก็เป็นท่าไม้ตายที่ยืนแอคเท่ๆนะแต่ว่ากากมาก ท่าไม้ตายที่เก้านะก็คือท่าไม้ตายไซโคที่เป็นท่าไม้ตายหนึ่งที่อาจจะแบบว่ายืนแล้วแอคเท่ๆตึงๆไม่ต้องทำอะไรก็ได้บอลมาแล้วสำหรับกองหลังของเทโคคุที่เขาเนี่ยได้วาดบาทาหัวมาตะไกแล้วทันใดนั้นมันก็ได้กำเนิดพายุไซโคลนที่โคตรรุนแรงโคตรโชกโชนซัดคนนี้บอลเนี่ยกระเด็นไปโน่นเลยก็ถ้าไม่ตายไอ้นี่เนี่ยที่เขาเนี่ยได้หวดบาทามาตะไกลเลยป้าบแล้วทีนี้เนี่ยบอลก็จะลอยไปหาเขาพร้อมกับเอาพายุไซโคลนน่ะพัดใส่ตัวประกบทำให้ตัวประกบเนี่ยลอยและลิ้วปลิวขึ้นสู่ท้องนภากันเลยทีเดียวอันดับแปดนะก็คือทำให้ตาย waterfall หรือว่าน้ำตก <laughs> น้ำตกอะไรวะเนี่ยเดี๋ยวดูก่อนนะจำไม่ได้ละนี่ท่าไม้ตายนี้เนี่ยมันจะเป็นท่าไม้ตายประจำตัวของมนุษย์ต่างดาวที่อยู่ในทีมอะไรสักอย่างหนึ่งในภาคโกไกซี่นะครับสำหรับนักเตะแข้งสายฟ้าชุดนี้การที่อีมนุษย์ต่างดาวคนนี้ได้ยืนแถวตรงนะแล้วคนนี้เนี่ยก็เอาตัวไปตากน้ำตก <laughs> ไอ้เจ้าคนนี้เนี่ยที่เขาได้ยืนตากน้ำตกไอ้ไม่รู้มึงมึงไม่เป็นไข้หรอมึงตากน้ำตกขนาดนี้ <laughs> หลังจากนั้นเนี่ยเขาก็จะเบ่งมาตะไกลเลยทำให้น้ำตกเนี่ยลอยขึ้นสู่ท้องนภาพร้อมกับหินที่เขายืนอยู่ไม่รู้มาจากไหนอ่ะแล้วก็จะมีน้ำไหลลงมาแบบงงๆด้วยทำให้ตัวประกบของเราเนี่ยจมน้ำไปเลยแล้วไอ้ถ้าไปตายนี่แม่งโคตรปั่นเลยสำหรับไอ้เจ้าคนนี้ <laughs> ที่แม่งแบบดูนี่เนี่ยเขาเอาตัวเองมาตากน้ำตกเนี่ยแล้วก็จะลอยน้ำตกขึ้นไปบนฟ้าด้วย <laughs> แล้วก็จะเอาข้าวเหนียวพร้อมกับคอหมูย่างเนี่ยมาจิ้ม ไอ้เหี้ยทำสกูหิวเลยนี่ก็ท่าไม้ตายนี้ยืนแอคเท่ๆตึงๆได้เลยไม่ต้องทำอะไรก็ได้บอลมาแล้วแค่ตัดน้ำตกนิดหน่อยก็พออันดับที่เจ็ดเนี่ยก็ได้แก่ลำแสงนางฟ้านะหรือว่า Angel Ray โอ้ท่าไม้ตายนี้ผมเพิ่งดูมาสดๆเลยสำหรับ Angel Ray อันนี้เป็นท่าไม้ตายที่อยู่ในภาค อาร์ เอส สำหรับท่าไม้ตายนี้เนี่ยมันจะเป็นท่าไม้ตายกองกลางคนนี้ที่หน้าตาหวานแหววจิ้มลิ้มการที่กองกลางของทีมเซโชเนี่ยได้เลี้ยงบอลมาใส่หน้าตัวประกบและเขาเนี่ยก็จะเอามือมาประสานกับที่หน้าอกแล้วตัวของเขาเนี่ยก็จะเดินแสงเข้าสู่พระเนตรของตัวประกบหลังจากนั้นเนี่ยก็จะมีลำแสงโผล่มาจากฟ้าฟ้าทำให้อีกฝ่ายถึงกับแสบตา และเขาเนี่ยก็จะเลี้ยงบอลผ่านหน้าไปแบบ easy easy แล้วแบบว่าไอคนนี้เนี่ยอ้าบอลไปไหนแล้ววะเนี่ยหาไม่เจอไอ้นี่เลี้ยงบอลผ่านหน้าเขาไปเฉยเลยไอ้หัวเทาคนนี้นะฮะแม่งถ้าไปตายไม่โคตรน่ารักเลยไม่ต้องทำอะไรมากแค่มือประสานเข้าตรงหน้าอกอีกฝ่ายก็หลงหัวเป่าหัวปั๊มแล้วท่าไม้ตายที่หกนะฮะท่าไม้ตายนี้เนี่ยโอ้โหบอกเลยว่าโคตรตึงตึงมากเป็นท่าไม้ตายที่อยู่ในภาคแรกเลยสำหรับไอ้พวกปีศาจแล้วก็ตัวของเทพเจ้าที่เขาได้ใช้ท่าไม้ตายไม่ว่าจะเป็นทั้ง Go to Hell โอ้โหไปลงนรกสเถิดที่รักแล้วก็ท่าไม้ตาย Go to Heaven ไปหวันเลยมึงด้วยการที่ไอพี่บึ้มสองตัวนี้เนี่ยที่เขาเนี่ยเป็นทั้งเทพแล้วก็ปีศาจนะโดยไอ้ Go to Hell เนี่ยก็จะเป็นของปีศาจส่วนไอ้ Go to Heaven เนี่ยก็จะเป็นตัวของเทพด้วยการไอพี่บึ้มที่เหมือนกันสองตัวนี้เนี่ยได้ยกปาทามากระทืบพื้นอีกฝ่ายที่ยืนดูเนี่ยว่ามันทำอะไรอยู่เนี่ยจู่ๆก็มีพลังขึ้นมาจากใต้ดินทำให้คนเลี้ยงบอลเนี่ยบินได้เฉยเลยแล้วก็ลอยดาริ้วไปในกลางอากาศไอชิบหายสักพักหนึ่งเนี่ยตัว <laughs> ดูดีอย่างฮิโรโตะว้าเออ ฮิโรโตะปลิวไปเลยแม่งแย่จังสำหรับถ้าไม่ตาย go to hell go to heaven เนี่ยแอคนิดหน่อยก็พอแล้วสำหรับที่เขาได้กระทืบพื้นมาแล้วก็จะมีพลังผุดขึ้นมาจากดินทำให้อีกฝ่ายเนี่ยโดนเสยคางท่าไม้ตายที่ห้านะนี่ท่าไม้ตายนี้เนี่ยต้องเล่นแบบเสียงญี่ปุ่นหน่อยท่าไม้ตายจะมากี่รอบก็ปาไปยอดสตรอนพิซซันปูมโดยการที่ไอ้นี่เนี่ยที่เขาเนี่ยได้เป็นกองหลังของทีม Night of Queen ในภาคเอนโดนะที่ในศึกฟุตบอลฟรอนเทียร์อินเตอร์เนชั่นแนลด้วยการที่ไอ้นี่ไอ้หัวเด็กคนนี้เนี่ยได้กำมือทำท่าอยากจะชาร์จไฟจากนั้นก็จะมีเสาหินเสกขึ้นมาอย่างไวทำให้ตัวประกบเนี่ยหัวโขกเข้าให้แล้วก็เสียบอลไปอย่างง่ายดายและเด็กที่โดนเนี่ยก็คือโทรมารุของเราพร้อมกับโดนไอ้หัวเหล็กเนี่ยขิงใส่ <laughs> จะมากี่รอบก็เปล่าประโยชน์ไอ้เด็กกระโปงและเขาเนี่ยก็ทำการเสกหินมา <laughs> บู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 แล้วหลังจากนั้นเนี่ยเขาก็จะกระโดดข้ามหัวไอ้นี่ไปเลยในรอบสองที่โทรามารุเนี่ยก็รู้แล้วว่าวิธีการแก้ท่าไม้ตายนี้เนี่ยมันแก้ยังไงก็ดูมาจากโกจิทำให้ดูตอนแรกและไอ้นี่เนี่ยก็แบบว่าเหวอแดกไปเลยกูยืนไอ้แทบตายสุดท้ายมึงมาทำอย่างนี้กูได้ยังไง ท่าไม้ตายที่สี่แล้วนะนี่ท่าไม้ตายที่สี่ที่ยึดแอคแบบตึงๆเนี่ยก็มีชื่อว่า Olympus Harmony ท่าไม้ตายนี้เนี่ยมันจะเป็นท่าไม้ตายประจำตัวของชินโดนะในภาคโกเดอะวูฟฟี่ที่เขาได้ใช้แล้วก็จะมีภาคโกโคโนโซนที่ใช้เป็นครั้งคราวโดยชินโดเนี่ยที่เลี้ยงบอลมาถึงตำแหน่งที่ในการใช้ท่าแล้วเขาเนี่ยได้เอามือมากุมไว้ที่กลางอกแล้วยกยกมือขึ้นด้วยพร้อมกับกางแขนจากนั้นก็จะมี museum ขึ้นมาจากธรณีตัวประกบคนนี้เนี่ยได้เออแดกพักหนึ่งชินโดก็มองแป๊บหนึ่งนะถึงอย่างนั้นเนี่ยไอ้นี่ก็ยังงงแดกเหมือนเดิมอยู่อย่างนั้นแหละสุดท้ายชินโดก็เมินเขาแล้วก็เลี้ยงบอลต่อไปไม่ดีกับคนตะลึงท่าไม้ตายนี้เลยสักครั้งหนึ่งก็กลายเป็นว่าไอ้เจ้านี่เนี่ยก็ยืนงงอยู่งั้นแหละแล้วชินโดก็แบบเลี้ยงบอลไม่สนใจลูกใครเลี้ยงผ่านหน้าไปเฉยเลยแล้วก็ทำการส่งบอลให้เพื่อนอย่างไวเลยนะไออันนี้เนี่ยก็ทำให้ตายที่เรียกได้ว่าไม่ทำอะไรมากแค่มือประสานกับอกแล้วก็กางแขนขึ้นบนอากาศแล้วก็จะมีปราสาทเอ้ยไม่ใช่ปราสาทมีพิพิธภัณฑ์เนี่ยเสกขึ้นมาแต่ไกลจากด้านหลังของชินโดด้วยแล้วก็หายไปเลยอีกฝ่ายเนี่ยแบบว่าเฮ้ยไปไหนแล้วอ่ะมึงหายไปไหนแล้วแต่ชินโดก็แบบฮิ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 เลี้ยวหายไป <laughs> จะไปตายที่สามนะนี่ท่าไม้ตายนี้ผมบอกเลยว่าแค่ตึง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 โคตรตึงด้วยสำหรับท่าไม้ตายที่ action ท่าเดียวก็ทำให้อีกฝ่ายเนี่ยเสียวได้ <laughs> สำหรับท่าไม้ตาย Heaven Time หรือว่าเวลา สวรรค์ตัวท่าไม้ตายนี้เนี่ยมันจะเป็นท่าไม้ตายประจำตัวของอัลโฟดีในทีมเซลสึกัปตันของทีมนี้โดยที่อัลโฟดีของเราเนี่ยก็จะไม่ทำอะไรมากนะตอนแรกที่เขาแบบว่าบอลกิ้งมาหาเขาเนี่ยและเขาก็จะหลับตาแป๊บหนึ่งสักพักหนึ่งเนี่ยอัลโฟดีก็จะโม้ขิงให้ฝ่ายฟังและเขาเนี่ยก็ได้ชูมือขึ้นแล้วหมุนหมุน <laughs> สักพักหนึ่งก็ดีดนิ้วจากนั้นเนี่ยเวลาก็จะหยุดเดินเลยทุกคนเรียกได้ว่าแข็งหมดไรหมดเลยสงสัยมีอารมณ์มากก็เลยแข็งอัลโฟดีเนี่ยก็ได้แตะบอลไปข้างหน้าอย่างช้าๆราวกับว่าข้าคือผู้ที่ถูกเลือกแล้วพอถึงจุดหนึ่งแล้วเนี่ยเวลาก็กลับมาเป็นปกติคนที่แข็งเมื่อกี้เนี่ยก็ถามมาถามเลยไปตั้งแต่เมื่อไหร่กันนี่อัลโฟดี้เนี่ยก็ยิ้มกุ้มกิ่มเลย <laughs> ทีนี้เนี่ยก็จะมีพายุกำเนิดตรงตัวประกบซัดพวกเขาเนี่ยปลิวไปเลยเออ และทีนี้เนี่ยอัลโฟดี้ในเกมศึกฟุตบอลฟอนเทียเนี่ยในตอนที่เจอกับทีมไลมงเขาก็สแปมท่านี้ไปประมาณ สามสี่ ครั้งได้แล้วตัวประกบที่เข้ามาหยุดอัลโฟดี้เนี่ยก็หยุดไม่ได้เลยสักครั้งหนึ่งทำให้อัลโฟดี้ของเราเนี่ยเรียกว่าแอคเททุกอย่างไม่ต้องทำอะไรมากอีฝ่ายเนี่ยก็ปลิวไปไกลเลยท่าไม้ตายที่สองแล้วนะนี่ท่าไม้ตายนี้เนี่ยโคตรตึงบอกเลยว่าตึงยิ่งกว่าอะไรสำหรับท่าไม้ตายกำแพงและขอบเขตนะ <laughs> มุกกำแพงและขอบเขตอันนี้เออนี่โคตรตึงเลยมุกเกนโนคาเบะนี่มันจะเป็นท่าไม้ตายที่ไอ้เจ้าตัวกองหลังสองตัวพร้อมกับผู้รักษาประตูที่เขาเนี่ยได้มาใช้ท่าไม้ตายทั้งสามประสานคู่กันโดยการที่สามคนนี้เนี่ยได้แก่โกบวกกับกองหลังอีกสองตัวเริ่มจากโกที่ยืนกอดอกแบบหล่อๆพอนั่นก็จะมีสองตัวนี้ที่สไลด์ถอยเข้ามาแบบยืนแอคด้วยพร้อมกับเสกกำแพงหินขึ้นมาจากพื้นแบบเต็มแม็กจากนั้นก็จะตาบอลเอาไว้ได้สำเร็จ นี่ไงดูท่าเลยเห็นปะแค่สไลด์เข้ามาแค่ยืนกอดอกกันแล้วไอ้ตัวตัวประกอบสองตัวที่โผล่เข้ามาเนี่ยก็หินอะไรขึ้นมาเต็มไปหมดเลยแล้วก็จะตั้งพลังเอาไว้ทำให้ลูกบอลเนี่ยไม่สามารถทะลวงกำแพงนี้ไปได้เลยนะอย่างไอตอนที่นิโอเจแปนเนี่ยที่พวกเขาเนี่ยได้ใช้ท่าไม้ตายนี้เนี่ยโดยที่จะเป็นตัวของเกนดะแล้วก็กองหลังหน้าโง่อีกสองตัวตัวพี่บึมด้วยที่เขาเนี่ยก็ได้สไลด์เข้ามาแล้วก็อัพเกรด power up ให้ท่าไม้ตายนี้เนี่ยเป็นชินบุเกนโนคาเบ้ก็กลายเป็นว่าตัวของทีมอินาซึมะเจแปนตอนนั้นเนี่ยหืดขึ้นคอยิงไม่เข้าสักลูกเลยแต่พวกนี้เนี่ยก็ทำให้ตายเขาเป็นว่าเล่นเลย <laughs> โดยท่าไม้ตายกำแพงนักขอบเขตนี่ก็ตึงนะตึงมากคือแบบว่า ไม่ต้องทำอะไรอ่ะยืนแอคแป๊บเดียวอีกฝ่ายก็ยิงบอลมากูก็เซฟได้แบบหล่อๆแล้วท่าไม้ตายที่โอ้เท่าไหร่เนี่ยโอ้ท่าไม้ตายที่หนึ่งกันนี่ว่าเอ้ยพูดมาตั้งนานอันดับหนึ่งแล้วเหรอนี่ท่าไม้ตายนี้เนี่ยผมบอกเลยว่ามันเป็นท่าไม้ตายที่อาจจะตึงที่สุดแล้วในโลกนี้ในซีรีส์นักเตะแข้งสายฟ้าที่แบบว่าใครที่เจอท่าไม้ตายนี้เนี่ยก็ต้องงงต้องยอมซีโรราบให้กับเขาสำหรับท่าไม้ตายอาโซกุดิ ยู เอฟ โอ อ่ะจะคือแล้วว่าท่าไม้ตายที่มีชื่อว่า บี เอฟ โอ อยู่ตรงนั้นท่าไม้ตายนี้เนี่ยมันจะเป็นท่าไม้ตายประจำตัวของมินาโฮะนะฮะไอ ผู้เล่นกองกลางของทีมมินาสมัตเจแปนหรือว่า Earth Eleven ในตอนที่เจอกับพวกมนุษย์ต่างดาวนี่ไงล่ะโคตรตึงไปแล้วมึงนี่สำหรับท่าไม้ตายอาโซกุดิ ยู เอฟ โอ อ่ะ <laughs> นี่โอ้พิมพ์ชื่อนี่ขึ้นมาเลยนะเนี่ยดูดิมินาโฮะตอนที่เขาเนี่ยได้เลี้ยงบอลมาแต่ไกลเลยเพื่อนส่งบอลมาให้เขาหลังจากนั้นเนี่ยเขาก็จะคิดอยู่แป๊บนึงว่ากูจะเลี้ยงผ่านไปยังไงดีวะแล้วเขาเนี่ยก็ได้คิดในใจเฮ้อถ้าเป็นอย่างนี้แล้วก็ทีมเราแย่แน่ก็ต้องวัดดวงแล้วแหละหลังจากนั้นเนี่ยเขาก็จะเลี้ยงบอลมาแล้วเจอตัวประกบสองตัวที่เป็นมนุษย์ต่างดาวที่เขาเนี่ยได้มารุมประกบมินาโฮะแล้วมินาโฮะเนี่ยก็ได้มองซ้ายมองขวาเอ้ย <laughs> แล้วเขาเนี่ยก็ได้ชี้นิ้วขึ้นฟ้าแล้วเขาพร้อมกับพูดว่าคุณย่าเคยพูดไว้ บี เอฟ โอ อยู่ตรงนั้นไงแล้วก็ บี เอฟ โอ ลำที่ว่านั้นโผล่มาให้มองทำให้ไอ้สองตัวนี้ถึงกับสตันแดกถึงขั้นมองหาว่า ยู เอฟ โอ มันอยู่ไหนกันเนี่ยโอ้ ยู เอฟ โอ อยู่ไหนหนอ <laughs> อยู่ไหนล่ะพอพวกมันงงแดกเนี่ยมินาโฮะก็เลี้ยงแหวกไปอย่างง่ายดายอย่างหน้าตาเฉยเลยสองตัวนี้เนี่ยก็โมโหเลยจิกกุดเงี้ยวด้วยและเขาเนี่ยก็ด่าว่าวก <laughs> จากนั้นไอ้พวกนี้เนี่ยก็โดนแบบเดิมๆเวลาที่มาปิดมินาโฮะเพิ่มเติมก็คือหลอกซ้ำหลอกซ้อนจนพวกเขาเนี่ยงอนเลยนอยอ่ะ <laughs> หลังจากนั้นเนี่ยในตอนที่เขานอนเสร็จเนี่ยเขาก็ขับยานไปไหนไม่รู้ทำให้ฝ่ายเนี่ยงงแดกแล้วก็ ไปซะแล้วอ่ะมึงไม่อยู่โดนหลอกต่อหรอ <laughs> คือแบบไอ้สองตัวนี้เนี่ยที่เขาโดนหลอกซ้ำๆซากๆเนี่ยก็กลายเป็นว่านอยถอนทัพหนีแม่งเลยเออกูไม่แข่งกับพวกมึงแล้วแม่งกูโดนมนุษย์ตั้งโง่หลอกแบบนี้ไอสัตว์อารมณ์แบบไปว่าเขาโง่เนี่ยมึงโง่กว่าเขาอีกนะไอสองตัวนี้ <laughs> บทพูดอะไรเนี่ย ก็ขอจบไปที่นี้แล้วกันนะสำหรับอันนี้ก็พอแล้วนะฮะ สิบอันดับ ท่าไม้ตายยืน act แบบเท่ๆไม่ต้องท่าเยอะก็ดีเฉยหรืออาจจะบางท่าก็อาจจะไม่ดี <laughs> สำหรับวันนี้เนี่ยก็ใครที่คิดเห็นว่าอย่างไรนะครับสำหรับการ act ท่านู้น act ท่านี้ act ท่านั้นที่แบบว่าแค่ยืนกอดอกตึงๆแล้วก็อาจจะมีชี้นิ้วขึ้นฟ้าหน่อยแล้วก็ชี้ให้พวกพวกมนุษย์ต่างดาวดูหรืออาจจะเป็นแบบว่าหัวเท้าแป๊บนึงนิดหน่อยพอเตะครั้งเดียวลูกเตะ one shot ทีนี่อีกฝ่ายได้ได้ว่าปลิวไปเลยก็ใครที่คิดเห็นอย่างไรสามารถคอมเมนต์เข้ามากันได้แล้วก็ใครที่คิดว่าท่าไม้ตายไหนที่ act ตึงๆเท่ๆมากกว่าที่ผมพูดมาเนี่ยในที่แบบไม่ติดอันดับสิบอันดับนี้นะก็สามารถคอมเมนต์เข้ามากันได้แล้วก็สุดท้ายนี้เนี่ยก็อย่าลืมนะ ใครที่อยากติดตามชอบช่องนี้อยากจะอยากจะ
อยากจะ
อยากจะสนับสนุนผมเนี่ยก็สามารถกดติดตามกดไลค์และที่สำคัญเนี่ยก็ donate เข้ามากันได้นะใน TipMe ที่ผมแปะลิงก์เอาไว้ใน description donate เข้ามากันได้เลยนะโหยังโคตรหิวตาเลยกู <laughs> ก็คลิปนี้เนี่ยไปละบ๊ายบายสวัสดีทุกคน